ชอบอะไรก็ไปทำซะก่อน ดีกว่าล้มหมอนนอนเน่าหมดเวลา ไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการ ถึงตอนนั้นจะมาเสียดายมัน เพราะวันข้างหน้ามันอาจไม่มีอยู่จริง เรื่องจริงมันมีอยู่ว่า ชาติหน้ามันอาจไม่มีอยู่จริง Don't have anything ชีวิตไม่มีสิ่งใดเที่ยงเลยทำสักก่อน ตอนนี้ดีกว่าไม่มีลาลา เพราะพรุ่งนี้อาจไม่ได้ลืมตา เราตื่นขึ้นมาหายใจ ได้ทำสิ่งที่คาดหวังไว้ ใครจะรู้ นายคงไม่อยากไปสบายในตอนนั้น เพราะมันไม่ได้หายใจ เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ตาย ชอบอะไรก็ไปทำซะก่อน ดีกว่าล้มหมอนนอนเน่าหมดเวลา ไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการ ถึงตอนนั้น